ข้างบนทำหน้าหนาวนิสิต
มันจะไม่ล้มเหรอ
ไม่ล้มไม่ล้มตั้งไว้บนปูน
ผมคือ
ตั้งแล้วเรา
ถ้าเกิดไอ้คนเนี้ยเขาเรียนอยู่คณะ ศึกษาศาสตร์หรือการท่องเที่ยวและการโรงแรมผมจะไม่ว่าเลยนะ แต่ถ้าเกิดมาเรียนอยู่คณะวิทยาศาสตร์หรือคณะวิศวะเนี่ย มันไม่ควรเรียนเลย คือมีแต่ความรู้แต่ขืนไม่มี ไอ้หาคุณบอกคุณหนาวมากเลยนะนิสิตสั่นมานิสิตแต่เกงขาสั้น ขับรถแล้วมันก็ไม่ใช่อ่ะนิสิตเห็นไหมครับ คนเรามันก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึงอ่ะ นะครับมันโตแล้วอ่ะนะครับนิสิต มัน ผมในฐานะเป็นอาจารย์สอนผมก็แนะนำได้แค่นี้แหละครับผมไม่ทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้
แล้วส่งซัมมี่ขึ้น
ครับ ก็ต้องดูแลตัวเองนะ
ส่งแล้วส่ง
อ่ะ
ได้
โอเค ไอเสียงพัดลมทำไมแข่ง
เออ มันไอ้นี่เยอะ ก็เดี๋ยวอยู่คนเดียว
ไอ้ มันก็ควรเอาแอร์อยู่ตรงนี้ครับ
มันไม่หมด รอไว้
มัน คือเราเรียนเครื่องกล มัน เราจะได้เรียนเกี่ยวกับเสียงด้วยนะ noise ที่เกิดจากอุปกรณ์ทางเครื่องกลนะครับอย่างเช่นพัดลมเห็นไหมครับ พวกนี้เราจะได้เรียนด้วย นะครับอ่ะ เริ่มเรียนเลยนะครับไม่ร้อนละ อ่ะนิสิตครับผม ให้เห็นนะครับผมกำลังเอากระดาษ A4 ให้นิสิตดูเนี่ย นะครับแล้วผมต้องการให้นิสิตหาพื้นที่กระดาษ A4 เนี่ย นิสิตจะหาได้ยังไงครับ กว้างคูณยาวใช่ไหม ไม่เห็นมีอะไรยากเลยใช่ไหมฮะ ก็คือหาพื้นที่ใช่ไหมครับ
มีกัน
คูณหาพื้นนะครับทีนี้คำถามต่อมานะ
จะหมดแล้วเหรอ ยังจิ้มไปอยู่
ผมอยากให้นิสิตมองเป็น พื้นที่นะผมไม่ได้มองเป็น 3D หรือ3มิตินะผมมองให้เป็น2มิติ
น่าจะมีอันเพิ่มเหรอ
นิสิตจะหาพื้นที่มันได้ยังไงครับ
อันนี้หมดแล้วนี่ หมดแล้ว
ผมไม่กล้าบอกนะว่ามันเป็นรูปทรงอะไร นะครับ ผมต้องการให้นิสิตหาพื้นที่ถ้าเกิดนิสิตหาพื้นที่ ได้ผิด นะครับ ได้ผิดพลาดเท่าไหร่ก็คือความผิดพลาดก็เกิดขึ้นเท่านั้นนะครับ นะ นิสิตทำยังไงครับ เราถึงจะหาพื้นที่ได้ ใกล้เคียงหรือเท่ากับพื้นที่จริงของมัน ทุกคนเป็นวิศวกรเนี่ยเป็นวิศวะเนี่ยทุกคนเห็นไหมทำไมนิสิตต้องเรียนเขียนแบบปีหนึ่ง
ตัดออกมาให้มัน
เพราะ
เป็นทรง
การสเก็ตช์
ใช่
การวาดภาพการจินตนาการ นะครับ ของวัตถุในโลกนี้นิสิตจะต้องเกิดจินตนาการก่อนนะไม่งั้นนิสิตเรียนวิศวะไม่ได้เลยนะ ผมพูดตรงๆนะใครเขียนแบบแล้ว
ตั้งแต่
เรียนเขียนแบบแล้วแบบโอ้โหไม่รู้เรื่องเลยนะนิสิต ผมว่านิสิตควรจะต้องรู้จักตัวเองตั้งแต่ตอนปีหนึ่งแล้วอะ ว่าเฮ้ยย้ายคณะดีกว่าเว้ย จริงไหมครับ สังเกตไหมครับคุณ เป็นวิศวกรคุณไปทำงานเนี่ยเวลาคุณจะสั่งงานเนี่ยนะครับ คุณต้องสเก็ตให้ลูกน้องดูนะ ใช่ไหมฮะแล้วเราจะสเก็ตยังไงเราต้องสเก็ตเป็นสามมิติ ให้กับคนงานเขาฟังใช่ไหม คนถึงจะเข้าใจใช่ไหมฮะ อ่ะตัวนี้ก็เหมือนกันแต่ตัวนี้ผมให้นิสิตมองเนี่ยกระดาษแผ่นเนี่ย นิสิตช่วยผมหาพื้นที่หน่อยดิ ทำยังไงถึงจะได้พื้นที่ที่เท่ากับพื้นที่จริงๆอันนี้คือรูปทรงมันใช่ไหมครับ รูปทรงของพื้นที่ใช่ไหมครับอ่ะ ทำยังไงครับ ทำยังไงนะครับ แบ่งเป็นพื้นที่เล็กๆพื้นที่อะไรอ่ะ
อืม
นะ เพื่อนบอกแบ่งเป็นพื้นที่เล็กเล็กๆใช่ไหมครับอ่ะเพื่อนตอบถูกเลยนะ
แบ่งเป็นครั้ง
ยิ่งนิสิตแบ่งเป็นพื้นที่เล็กเท่าไหร่ ใช่ไหมฮะ ความผิดพลาดก็จะเกิดได้น้อย ใช่ไหมครับถ้าเกิดนิสิตใช้พื้นที่ใหญ่เท่าไหร่ ความผิดพลาดก็จะเกิดขึ้นใช่ไหมครับคำถามต่อมาแล้วเราจะหาพื้นที่ดังกล่าวตอนนั้นเป็นพื้นที่แบบไหนอ่ะ
สี่
สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลม
อ๋อสี่
นะ สี่เหลี่ยม เพื่อนบอกสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรมีเยอะแยะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมพื้นผ้า สี่เหลี่ยมคางหมู นะ สี่เหลี่ยมคางหมู เพื่อนบอกสี่เหลี่ยมคางหมูคือคุณจะใช้พื้นที่อะไรคุณก็ต้องดูรูปทรงมันด้วยใช่ไหม อ่ะ
ไม่เคยบอก
นิสิตดูครับ ตอนนี้สมมุติ เราไม่สนใจนะว่า เราจะใช้พื้นที่อะไรแต่สมมติเราหาพื้นที่สักพื้นที่รูปแบบหนึ่งของรูปทรงทางเลขาคณิตก็แล้วกันใช่ไหมครับอ่ะ
ใช่ใช่เป็นสามเหลี่ยม
ถ้าเกิดเราหาพื้นที่เล็กๆเนี่ยใช่ไหมฮะพื้นที่ที่หนึ่ง พื้นที่ที่สอง ใช่ไหมครับ พื้นที่ที่สามเห็นไหมครับ
ชัดเจน
ถ้าเกิดนิสิตหาพื้นที่เล็กๆเนี่ยใช่ไหมครับ สุดท้ายนิสิตหาพื้นที่เล็กๆจนครบทั้งหมดใช่ไหมฮะ แล้วก็เอาพื้นที่ทั้งหมดมารวมกัน นี่แหละครับมันจึงเป็นที่มาของ integration integrate มันเป็น verb นะมันเป็นกริยานะ คำนามก็คือ integration นะครับถ้าเกิดคุณศัพท์ก็ integral ใช่ไหมครับ adjective อ่ะ ใช่ไหมฮะความหมายก็คือรวมกัน ใช่ไหมฮะ เพราะนี่แหละครับที่มาของ integrate แล้วถามว่าเอ้าแล้ว integrate ตามสูตรกับ integrate by parts มันต่างกันยังไงครับ มันต่างกันอยู่ตรงที่ว่า integrate ตามสูตรเนี่ยมันหาพื้นที่ง่ายๆที่มันมีรูปทรงที่เขาหาสูตรมาให้อยู่แล้วจริงไหมครับแต่ กรณี integrate by parts ครับ รูปทรงมันไม่ใช่เรขาคณิตมันเป็นรูปทรงที่ยาก ใช่ไหมครับนี่แหละมันต่างกันตรงนี้แต่ความหมายเดียวกัน integrate ปกติกับ integrate by parts ก็คือการหาพื้นที่เล็กๆแล้วเอามารวมกัน ฝากเก็บเลยนะ ฝากเก็บเศษกระดาษนะ เห็นไหมครับ ทีนี้นิสิตเข้าใจความหมายมันยังครับว่า integrate ก็คือนะครับ integration ความหมายแปลว่า รวมกัน หรือภาษาอบตเราจะเรียกว่า บูรณาการ การบริหารงานแบบบูรณาการก็คือหมายความว่าอะไรคือนายกอบต บริหาร คนเดียวเลย รวมศูนย์ไว้ที่นายกอบตคนเดียวเลย เพราะว่าอะไร ประเทศไทยเนี่ยบริหารสมัยก่อนเนี่ย งบประมาณเนี่ยครับจะถูกส่งมาจาก กระทรวงใช่ไหมฮะผ่านรัฐมนตรีกินไป 50% แล้ว ผ่านปลัดกินไปอีก 10% ใช่ไหมครับ ผ่านอธิบดีเห็นไหมตามลำดับใช่ไหมฮะกินอีกผ่านอธิบดีลงมาผู้ว่า ใช่ไหมฮะผู้ว่ากินอีก ผ่านจากผู้ว่ามานายอำเภอนายอำเภอกินอีก ผ่านกำนัน กว่าจะมาถึงหมู่บ้านเขาจะต้องบวกเงิน อันนี้เรื่องจริงนะครับเขาต้องบวกเงินค่า ผ่านทางนะครับเพื่อให้ได้งบประมาณอย่างเช่น คนเขาจะสร้างสะพานในราคา10 ล้านเนี่ย ขี้หมูขี้หมาเขาบวกไว้20 ล้าน เพราะเขารู้แล้วว่าเงินมันจะถูก ทอนมาเรื่อยๆเห็นไหมครับ ทีนี้มีนายกอยู่คนนึงนะครับชื่อทักษิณน่ะ เขาก็เลย ไม่ให้บริหารงานนี้คือเขาให้บริหารงานแบบบูรณาการก็เลยเกิดอบตเกิดพวกนี้ขึ้นมา เราไม่สนใจนะว่าใครจะดีไม่ดีแต่ผมพูดประวัติศาสตร์ประเทศไทยให้ฟังเฉยๆเขาก็เลยตั้งเป็นอบต ตั้งเป็น เทศบาลใช่ไหมครับขึ้นมาแล้วเงินดังกล่าวตัวนั้นไม่ให้ผ่าน ลายทางเลยครับให้ตรงมาจากกระทรวงมายัง อบตเลยครับ แต่ คนน่ะนิสิต มันก็ขึ้นอยู่กับคนเนี่ยครับแม้มาเจอนายก อบต ก็ความหมายยิ้มเลยครับ กินรวบ คนเดียว ใช่ไหมนิสิตแต่ความหมายของเขาเนี่ยเขาต้องการให้เอาเงินเนี่ยมาสู่ท้องถิ่นแล้วเอาไปพัฒนาท้องถิ่น เต็มเต็มจริงไหมครับแต่ อบตไม่ใช่ใช่ไหมฮะแม้กระทั่ง ตีตอกตะปูเนี่ยแม่งนายกอบตจะไปคุมเองเลย เนี่ยผมเห็นอยู่สะพานข้ามแม่น้ำชีเนี่ยนายกอบตมาคุมเองเลยเฮ้ยมึงตอกดีๆนะตะปูคดเดี๋ยว ต้องไปซื้อตะปูเพิ่มอีก แทนที่กูจะได้กินเงินเยอะๆนี่แหละนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น คุณเห็นไหมล่ะ คือมันโอ้โหคือ เราจะไม่ตามบ้านเมืองก็ไม่ใช่นะ คนเราอยู่ประเทศไทยนะ ครับคนรุ่นคุณอนาคตอยู่กับคุณคุณก็ต้องตามด้วยนะใช่ไหมฮะ ยิ่ง ปัจจุบันเกิดอะไรขึ้นอยู่นะไม่รู้เรื่องเลย ไอ้คนที่ฟังการเมืองรู้เรื่องเนี่ยมันมีเสน่ห์อย่างนึงนะ เข้าใจไหมครับคุณรู้ไหมบ้านเมืองเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ ฮะ ไม่รู้เลยสวไง คุณไม่รู้เรื่องเหรอมันหัวกันมาจนกระทั่งเป็นสวโอถ้าเกิดสวหัวแล้วมึงไม่ต้องไปทำอะไรหรอกครับเพราะ การปกครองกฎหมายสูงสุดอยู่ที่สวใช่ไหมที่สุด อ่ะ อันนี้เล่าเทียบเคียงให้ฟังเนี่ยนะครับความหมายคำว่า integration หรือภาษาไทยแปลว่าบูรณาการ ถ้าเกิดมองย้อนกลับไปยังคณิตศาสตร์เนี่ย เราก็จะมีหัวข้อเรื่องนึงก็คือ integration หรือคุณเข้าใจว่า integrate integrate อย่างง่ายก็ให้นิสิตเข้าใจเลยครับว่ามัน integrate รูปทรงเรขาคณิตง่ายๆที่ตามสูตรอะคุณเห็นไหมสูตร integrate แต่ถ้าเกิด integrate ยากๆซึ่งเรารู้จักกันดีอยู่แล้วคือเขาเรียกว่า integrate by parts คุณไม่สามารถที่จะ integrate จากสูตรได้ตรงๆใช่ไหมครับ นิสิตก็ต้องใช้ทักษะทางคณิตศาสตร์ ใช่ไหมฮะ ขั้นสูงเลยนะ ในการที่จะหาคำตอบ แต่ข้อดีของมันที่มันยากก็จริงแต่ข้อดีของมันคือคำตอบที่ได้มันคำตอบที่แม่นตรงนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดมันยากนะ เพราะสมการคณิตศาสตร์ในโลกนี้มันยังมีสมการอีกเยอะที่เรา integrate ไม่ได้คำตอบ เข้าใจไหมฮะเพราะมันรูปทรงมันแปลกๆเยอะเกิน นะครับ เราจำเป็น ใช่ไหมครับ เราจำเป็นนะครับมันก็ต้องมี numerical เข้ามาช่วย นะครับนิสิตดูครับ ผมถามคุณหน่อย พื้นฐาน integrate เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับสมมติทุกวันนี้มนุษย์เนี่ยสามารถเปลี่ยนอวัยวะได้นะ โดยเฉพาะกระดูก คุณเข้าใจไหมครับกระดูกเนี่ยถ้าเกิดคุณไปเกิดอุบัติเหตุแล้วมันแตกละเอียดเนี่ย คุณไม่สามารถที่จะดามให้มันเข้ารูปกันได้หรอกครับนิสิตจะต้องเปลี่ยน ถ้าเกิดการที่คุณจะไปหากระดูกของคนที่เสียชีวิตแล้วเนี่ยมันก็ยากอยู่ที่มันจะเข้ากับร่างกายของตัวเอง มนุษย์ก็ต้องใช้วัสดุตัวอื่นขึ้นมาใช่ไหมครับ อย่างเช่นไทเทเนียม ใช่ไหมครับ คือพวกเนี้ยมันถึงแพงไง อ่ะอย่างพ่อผมเนี่ยพ่อผมเปลี่ยนกระดูกตรงสะบ้าเนี่ยมันเป็นลูกจุดหมุนอยู่ตรงเนี้ยพ่อผมมันผุไงพ่อผมต้องตัดทิ้งแล้วก็เอาไทเทเนียมเข้าไปแทน คือเผาศพพ่อผมก็เห็น ไปเก็บกระดูกก็เห็นไอ้กระดูกส่วนลูกสะบ้าตัวนี้นะครับกลมๆอยู่เลยครับ เพราะมันไฟมันไม่ไหม้อยู่แล้วจริงไหมฮะ ทีเนี้ยนิสิตจะทำยังไงครับ เพื่อให้มันได้กับรูปร่างพอดีกับ เบ้าของร่างกายเราล่ะ จริงไหมครับ เราก็ต้องหาพื้นที่หาปริมาตรใช่ไหมครับ ให้มันได้ ใช่ไหมฮะโดยเฉพาะ นะครับ ถ้าเกิดคุณเรียนสูงขึ้นไปเนี่ยต่อจาก numerical method ขึ้นไปเนี่ย การที่คุณจะหาพื้นที่ 2 มิติ หาปริมาตร 3 มิติ คุณก็ต้องใช้ finite element หรือ finite volume เห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ย finite element หรือ finite volume มันก็เป็นส่วนต่อของ numerical method เห็นไหมครับ พื้นฐานมันก็มาจาก numerical method ทั้งหมดนะครับอ่ะทีนี้กลับมานะครับ ดังนั้นเนี่ยคำว่า integration นะครับ เราก็หมายถึงการเอาพื้นที่เล็กๆมารวมกัน ใช่ไหมครับ รวมกันนะครับ มันจึงเกิดสัญลักษณ์ของนะครับ integrate นะครับ เป็นสัญลักษณ์ตัวนี้สัญลักษณ์ตัวนี้คืออะไรครับพี่สิทธิ์เป็นตัวอะไรครับ ตัวอะไรนะฮะฮะ
ตัว
ถั่วงอกเหรอเอ้าผมก็เห็นครูประถมมัธยมก็หลอกเด็กมาไงแหละสอนเส้นจักรสัญลักษณ์ integrate คืออะไรถั่วงอกตกลงคืออะไรอ่ะ
Summation
สัญลักษณ์ตัวอะไรครับ
ใช่ summation
ก็ความหมายรวมกันนะครับใช่ไหมครับ summation ใช่ไหมหรือสัญลักษณ์นี้ที่คุณเรียนผ่านมาบทที่แล้วคืออะไรครับนี่ไงเครื่องหมาย summation summation ก็แปลว่าการรวมกันนั่นเองจริงไหมครับนี่ครับ แล้วตัวนี้คืออะไรครับ มันก็คือตัวนี้ครับ ตัวเดียวกันครับ Big Capital S หรือ S ตัวใหญ่นั่นเองเครื่องหมาย integrate สัญลักษณ์มันก็คือ S ตัวใหญ่ไงครับเข้าใจไหมครับ อย่างเนี้ย เขียนให้มันขลังขึ้นเท่านั้นแหละครับ ความหมายมันก็คือ big capital H ใช่ไหมครับนี่คือ integration ทีนี้ นิสิตเข้าใจความหมายคำว่า integration นี้ยังครับ เข้าใจแล้วนะคือการหาพื้นที่เล็กๆแล้วเอามารวมกัน แล้วถามว่าพื้นที่ดังกล่าวอยู่ตรงไหน นะครับ พื้นที่ดังกล่าวอยู่ตรงไหน นิสิตลองเอาฟังก์ชันนะครับหรือสมการดังกล่าวตัวนั้น นะครับ เราลองมาพลอตกราฟดูดิ เห็นไหมครับถ้าเกิดนิสิตพลอตกราฟแล้ว
แกไม่ตก
เอาเข้ามาข้างในก่อนแล้วกัน เห็นไหมครับถ้าเกิดเราพลอตกราฟฟังก์ชัน f เทียบกับ x ใช่ไหมครับ พื้นที่ที่เราจะต้องหาก็คือพื้นที่ที่อยู่ใต้เส้นกราฟ ใช่ไหมครับ หาพื้นที่ที่อยู่ใต้เส้นกราฟนี้หาไปทำไม คำตอบที่ได้ของการหาพื้นที่ที่อยู่ใต้เส้นกราฟมันก็คือคำตอบของสมการที่เรา integrate ครับ เข้าใจความหมายนี้ไหมครับ
Integrate คือหาที่ใต้กราฟ
นะครับคุณหาพื้นที่ใต้เส้นกราฟได้ใกล้เคียงกับรูปจริงเท่าไหร่ ความผิดพลาดของการ integrate ของคุณก็จะลดน้อยลงเท่านั้นจริงไหม ทีนี้ คุณจะใช้พื้นที่อะไรล่ะ ใช่ไหมครับอย่างเมื่อกี้เนี่ย เพื่อนบอกว่าใช้ สี่เหลี่ยมคางหมู สี่เหลี่ยมคางหมู รูปที่หนึ่ง
คล้ายๆตอนปีหนึ่งเลย
ใช่ไหมครับ
หรือปีสองวะ
ที่หนึ่ง
ปีหนึ่ง
รูปที่สอง รูปที่สาม รูปที่สี่ รูปที่ห้ารูปที่หก รูปที่เจ็ดเห็นไหม ถ้าเกิดสมมติ มันแหงนขึ้น สี่เหลี่ยมคางหมูก็ได้หมดใช่ไหมครับ เห็นไหม เราก็เอาพื้นที่ทั้งหมดมารวมกัน มันก็คือคำตอบของการ integrate นั่นเอง ใช่ไหมครับ พอเข้าใจ concept ของการ integrate ยัง ดังนั้นเนี่ยโอ้ คุณเข้าใจ concept อย่างนี้ใน numerical method แล้ว integrate คุณสบายเลย จริงไหมครับ สรุปนะครับ การ integrate ก็คือการหาพื้นที่ใต้เส้นกราฟนั่นเอง อ่ะนิสิตดูกระดานครับ เห็นไหม อันนี้คือ integrate สมการอย่างง่าย ใช่ไหมครับ เห็นไหมเรา integrate ตามสูตรได้เลยนะใช่ไหมครับ เราก็จะได้คำตอบ แล้วความหมายตัวนี้แหละครับ integrate take limit คำว่า take limit คือระยะทางตั้งแต่ x เท่ากับ 0 จนถึง x เท่ากับ 2 ใช่ไหมครับ ตัวนี้นะ integrate ระยะทางตัวเนี้ย สมมติตรงนี้ครับ 0 อยู่ตรงนี้ 2 อยู่ตรงนี้ ใช่ไหม เราก็จะเขียน integrate ว่า
ลองมีตัว
0
ลงกิน
ไป 2 ใช่ไหม
คนลงเนาะ
เข้าใจความหมายยัง โอ้ ผมจอดรถหน้าคณะ ผมมองขึ้นไปป้ายหน้าคณะ
เก็บสองที
ไอ้คนนี้หน้าคุ้นๆไว้เลย นะ คุณคิมชื่ออะไรนะ
เดี๋ยว
อ๋อเหรออ๋อ
ชอบเรื่อง
อ๋อเขาลงวันนี้เหรอ
มันไม่มีกระแสแทน
อ๋อ
ก็เจอพอก็ประมาณทาง
เอ๊ะถามที่ไม่ไป นะ อ๋อวันนี้ไอ้ คู่แข่งกันแล้วครับ ไอ้เตรียม record ไว้อยู่เหรอ อ้าว แล้ว เขาซื้อกันหัวเท่าไหร่วะ
ซื้อกัน
อ่ะ เห็นไหมครับ อันนี้คือเป็นตัวอย่างของการ integrate ง่ายๆใช่ไหมฮะอันนี้
ซื้อกันเสีย ค่อย ลงสมัครสภานิสิต
integrate take limit จาก 1 ไปถึง 2 ใช่ไหมฮะ integrate ตามสูตร
วันนี้ใช่ไหม
ทีนี้นิสิตมาดูสมการนี้สิ
ที่เจ็บ
มีไหม
ถ้าเกิดนิสิตเจอรูปทรงอย่างเงี้ยครับ
เรื่องอยู่แล้ว เรื่อง
ค่อนข้างจะซับซ้อนละ
ออนไลน์
integrate by part แน่นอนละใช่ไหมครับ นิสิตจะต้องใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์พอสมควร ถึงจะได้ exact solution หรือคำตอบแม่นตรงของมัน ใช่ไหมครับ คือมันทุกคนผมเข้าใจนะ มันยากอยู่นะ integrate นะครับ โดยเฉพาะ integrate by parts นะครับ แต่ numerical method เขาไม่สนนะ ว่า integrate by parts หรือ integrate ปกติครับ นิยามของคือ concept ของมันง่ายๆ ก็คือ integrate ดังกล่าวก็คือการหาพื้นที่ใต้เส้นกราฟ คุณหา พื้นที่ใต้เส้นกราฟได้ แม่นเท่าไหร่คำตอบของคุณก็แม่นเท่านั้น เข้าใจไหมครับ อ่ะแค่นี้ concept ง่ายไม่มีการแยกหรอกว่า integrate ปกติ integrate by part มันก็ยังมีสมการอีกเยอะนะครับที่ เรา integrate แล้วไม่ได้คำตอบ เพราะถามว่าทำไมไม่ได้คำตอบคือ ความสามารถของคนน่ะมันยังไม่ถึงจุดนั้น เข้าใจไหมฮะอย่างเช่นสมการเนี้ยนะครับ การลูกตุ้ม นาฬิกาทุกอย่างเนี่ยถ้าเกิดสมการไหนที่มันไม่ได้คำตอบมนุษย์ทำยังไง
อืม
คนทำยังไงครับเพื่อให้เกิดการออกแบบ
ที่เดียวให้ คำตอบมันค่อนข้าง
การคำนวณต่อไปได้เนี่ย กรณีมนุษย์มันยังหาคำตอบด้วยสมการคณิตศาสตร์ไม่ได้นะ มนุษย์ก็จะใช้วิธีการทดลองครับ แล้วเอาค่าการทดลองดังกล่าวตัวนั้นเอามาทำเป็นตารางไว้ให้ง่ายต่อการนำไปใช้งาน เข้าใจไหมครับมนุษย์ก็จะแก้ปัญหาอย่างนี้ครับ ใช้วิธีทดลองเอา นะครับ ผมพูดให้ฟังไปหมดแล้วนะสัญลักษณ์ของการ integrate ก็คือ Big Capital S ครับสัญลักษณ์นะครับความหมายเห็นไหมฮะพูดให้ฟังหมดแล้วนะ โทษ ตัวนี้ทุกคนเข้าใจ นะครับ General รูปแบบของสมการ integrate ก็คือการ integrate ฟังก์ชัน x หรือการหาพื้นที่ใต้เส้นฟังก์ชัน x จากระยะทางจาก A ไป B แค่นั้นแหละครับ ไม่มีอะไรซับซ้อน ต่อไปเนี้ย ผมสอนคุณชั่วโมงเดียวผมก็ปล่อยแล้ว เพราะคุณรู้ concept แล้วนี่ หน้าที่ของคุณคือคุณทำยังไงก็ได้ว่าให้หาพื้นที่ใต้เส้นกราฟ ใช่ไหมครับได้คำตอบใกล้เคียงเท่านั้นแหละมันยากตรงไหนอะ ใช่ไหมครับ ผมถึงบอกว่า เฮ้ยวิชานี้ มันควรจะต้องไปสอนกับคุณก่อน ที่คุณจะไปเรียน math diff หรือ พวกนี้อีกจริงไหมครับนิสิต คือทำให้เราเข้าใจ concept ก่อนไง เข้าใจไหมครับ concept ว่าเราหาไปทำไมเพราะว่าผมก็งงเหมือนกัน ผมเคยฟัง สารคดีเกี่ยวกับ พีทาโกรัส ใช่ไหมครับ เฮ้ย นี่มันเป็นนักคณิตศาสตร์ที่ทำให้โลกนี้วุ่นวายอยู่นะ ใช่ไหมนิสิตทำให้เด็กวิศวะ กว่าจะผ่าน math อะไรนะ 4 ครั้ง ใช่ไหมฮะนิสิตไอคนสอนก็สอนเดิมๆอย่างนั้นแหละมาครูก็สอนอย่างนี้นิยามอย่างนี้ อ่ะไปทำการบ้าน โอ้สบายใช่ว่าครูสอนคณิตศาสตร์เนี่ยใช่ไหมนิสิต พอไปนั่งเรียนอีกที่ไม้สอง อ่ะไปก็นิยามมาอย่างนี้ แล้วก็อธิบายตัวอย่างให้ฟัง อ่ะไปทำการบ้าน ชิบหายชิบทำไงวะเนี่ย ใช่ไหมนิสิต คือ คุณไปโทษเขาไม่ได้ นะครับเพราะว่าเขา pure math ใช่ไหมครับนิสิตเขาเรียนคณิตศาสตร์บริสุทธิ์มา ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยหน้าที่ของเขาเนี่ย เขาไม่ได้เน้นประยุกต์ให้คุณฟังอยู่แล้ว จริงไหมครับ เขาเน้นอยู่ตรงที่ให้คุณเข้าใจ concept มันเท่านั้นเอง นะครับผมถึงบอกไง การที่บริษัทโตโยต้าฮอนด้าที่มันจะผลิตรถยนต์ออกมาแต่ละรุ่นเนี่ย เริ่มแรกเจ้าของเขาไม่ได้วิศวกรนะ ใช่ไหมนิสิตมันเกิดมาจาก การ ทำโมเดลขึ้นมา เข้าใจไหมนิสิตทำโมเดลตัด กล่องกระดาษตัด ไม้ตัดอะไรแล้วทำรูปทรง อุปกรณ์ที่เขาต้องการออกแบบขึ้นมานะ แล้วค่อยมาปรับเอา แล้วหลังจากนั้นค่อยไปสู่กระบวนการคำนวณทีหลัง ใช่ไหมครับนิสิต ทั้งนี้ก็เหมือนกันนะครับผมถึงบอกเอ๊ะทำไม เราเอาไม่เอาวิชา concept ตรงนี้ คือปรับคณิตศาสตร์นิดนึงแล้วเอาวิชาที่มันเป็น concept ใส่ก่อน ให้ เขาจะได้เกิดจินตนาการได้จริงไหมครับ ถึงแม้วิชาเนี้ย มันไม่มีตรรกะ ทางวิทยาศาสตร์เลยนะ numerical method ไม่ใช่ตรรกะทางวิทยาศาสตร์นะครับ คุณดูดีๆดิครับ เท่าที่ไม่ใช่ตรรกะทางคณิตศาสตร์ นะครับมันเป็นการ concept ที่ทำให้นิสิตมองเห็นภาพเท่านั้นเอง ใช่ไหมฮะ ผมขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงได้ไหมครับ นิสิตจะเข้าได้ไหม กินกาแฟมาแล้วปวดฉี่